อรุณสวัสดิ์แม่ไก่ทั้งหลาย ถึงเวลาบริจาคไข่กันแล้วจ้า เขาหยิบไข่ฟองหนึ่งขึ้นมาเหมือนคว้ารางวัล โอ้ ผลงานชิ้นโบแดงของธรรมชาติ เจียวรอเลยแม่ ลุงลีไม่รู้เลยว่าเขากำลังจะล้ำเขตแดนของแม่แดงไก่เจ้าอารมณ์ประจำฟาร์ม อ้าว ขออีกฟองหนึ่งนะ โอ้ย แม่แดงพุ่งจิกใส่มืออย่างกับสายฟ้าแลบ ฟองนั้นของฉัน โอ้ยแม่คุณ นิ้วลุงยังจะใช้งานอีกหลายปี แม่ไก่ตัวอื่นเริ่มตะโกนเหมือนเชียร์มวย เธอเห็นไหมไหมจิกเต็มแรงเลยอะ แม่แดงนี่ของจริง ลุงลีกระโดดถอยหลังพร้อมพูดว่า โอ้โห ฉันแค่จะทำไข่ดาว ไม่ได้จะโดนจู่โจม ลุงแลเดินกระเพลกออกจากเล้าในมือถือไข่หนึ่งฟอง อีกมือบวมตุย นี่มันไข่หรืออุปกรณ์ฝึกความอดทน แม่แดงยืนแผ่ปีกอย่างสง่างาม ประหนึ่งราชินีแห่งเล้า รอบหน้าเอาขนมติดไม้ติดมือมาด้วย ไม่ใช่มือเปล่า ลุงลีบ่นพึมพำ รอบหน้าลุง